อ่ะสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านทั่วโลก นั่งนั่งมือนี้พอท้องแลคนเดิมพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ ศาลปู่ตาบ้านลำโกนครับ เออศาลปู่ตาเนาะครับเนาะศาลปู่ตาบ้านลำโกน งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาพอท้องแลบ่ได้มานะครับเด้ออ่ะงวดนี้เดี๋ยวจัดให้ มาขอเพิ่นวันที่ สิบหกธันวาสองห้าหกห้า นะครับเนาะ สิบหกธันวาสิมาขอเพิ่นขอเลข เลขเซียมซีกับเลขทูบสองอย่าง เซียมซีกับเลขทูบสองอย่างครับไปไปไหวไปขอพร้อมพอต้องแลเนาะครับเนาะไปครับ มาครับครูใจครับ ครูใจพอต้องแล หกห้าเจ็ดศูนย์อีหยังเกิดขึ้นได้ครับ <coughs> ขอไปครับ อีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับเด้ออ่ะไปไปที่นี่ ไป เฮ้ยแปง มีหยังมาต้องเลย สองคนบ่ได้มาเด้ เอา เพิ่นไปใส่เหรอ จักคือว่าจังหวะไป ไปเกี่ยวเขาใส่ผู้คือจังหวะเพิ่น จ้างไปเกี่ยวเขาไปซอยเพิ่น เดี๋ยวก็แล้วดอกพ่อนะ เจ้าคือว่าไปน้ำเขาเห็นนี่ เอ้าปกติมาน้ำเจ้าเนี่ย อ่ะมามามา อืมไปเก็บพวกสามีหยังก็ไปไหว้ไปกราบไปไหว้เพิ่น จ้าจ้าไป นะครับเด้อ อืมไม่ใช่เปียงเพิ่น มาน้ำพอทั้งแลยังขี่รถตามดากมาอยู่ แล้วว่าแม่นอันที่ไปน้ำสองคนไป ไปเกี่ยวเข่าพอนะครับไป วันนี้ละวันนี้มาขอเพิ่นนะครับเด้อศาล <coughs> อืมเดี๋ยวครับเด้อ ศาล ปู่ตาบ้านลำโกนครับ นี่นะครับเด้อศาลปู่ตาบ้านลำโกน ให้ท่านผู้ชมทรงกิจทรงหยังมาขอโชคขอลาภเพิ่นวันที่ สิบหก ธันวาสองห้าหกห้านะครับเด้อ สู้ให้เบิ้งทึ่งหลังคาทึ่งนี่เพิ่น เอาท่านผู้ชมเห็นเป็นหยังครับ นี่แปง เจ้าเห็นบ่อยู่หลังคาที่ข่อยซ่องอยู่นั่น เห็นเห็นเห็น เจ้าว่าตัวใด อ่า ชัดที่ได้พอต้องเลย อ่าแต่ว่าสองไงนี่นั่น มีสองมีเกต เดี๋ยวเดี๋ยวพอต้องเลย อืมเกตเกตสองโอ้ แปงเห็น หนึ่งเจ็ดสอง กับหก กับหกสองศูนย์ แปงเห็นหนึ่งเจ็ดสองกับหกสองศูนย์มาตั้งแล้วมองนี้ โอ้ตายเจ้าดีเนาะ อ่ะท่านผู้ชมให้เบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกัน สาวแปงบนทั่วบังหันอ่ะครับไป ไปกราบไปไหว้ไปขอพร้อมพอท้องแลบัดนี้เนาะไปขึ้นไปยืนบันไดเราไปขอเพิ่นอยู่เทิงหันละ อืม นะครับมันจังเหมาะจอดีมันจังชัดเจนดี ขออนุญาตบาดคำ นี่นะครับเด้อพอท้องแลคนเดิม ผ้า เอฟ ซี ทั่วโลกมาหาปูตา บ้านลำโกนนะครับเด้อมาขอโชคขอลาภกับท่าน วันที่ สิบหก ธันวาสองห้าหกห้าครับผม เดี๋ยวสิตั้งกล้องให้ท่านผู้ชม เบิ่งจะข้าวขอเพิ่นส่งกินส่งหยังมาขอเพิ่นนะครับ เอาเอาท่านผู้ชม ผมสิตั้งให้จักนาทีหนึ่ง ให้ท่านผู้ชม ขอเพิ่นระลึกส่งกิจส่งหยังมาขอเพิ่นนะครับเด้อ อ่ะเนาะท่านผู้ชม พ่อละมั้ง อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเป็นทางการนะครับเด้อเป็นทางการ นี่ละขึ้นมายืนอยู่บันไดนี่ขอเพิ่นคือเก่านะครับเด้อ วันที่สิบหก ธันวาสองห้าหกห้านี่นะครับถึงครบรอบมาขอมาหยังปูหรอกนะครับเนาะงวดที่แล้ว พอท้องแลคนเดิมบ่ได้มานะครับเนาะบ่ได้มาหาปู ตา นี่ละงวดนี้ละเพิ่นสิจัดให้อยู่ดอก มาดื่มน้ำดื่มหนม นะครับเนาะ ปูตาบ้านลำโกนนะครับเนาะปูตาบ้านลำโกน มาเที่ยวไหนเพิ่นบ่เคยพลาดครับ เลขไทยแล้วก็ที่หนึ่งเนาะครับเนาะ จัดให้พอท้องแล กับ เอฟ ซี นะครับเด้อ มาเที่ยวไหนไม่เคยพลาด อืม อันปูตาบ้านลำโกนนี่ บ่เคย ให้ผิดหวังเนาะครับเนาะ พอท้องแลคนเดิมก็มาหาบัดนี้ มาขอคือเก่าแล้วครับเด้อ มาขอเป็นเลขธูป เลขเซียมซีคือเก่าครับ อืมเลขธูปเลขเซียมซี เลขธูปเลขเซียมซีเท่านั้นนะครับท่าน นะมาไหว้มาขอพร้อมพอท้องแลคนเดิมครับ มาบอกมาก้าวเพิ่นมู่เจ้าเดือดร้อนจังใด เออจังใดมาหา ปูตานี่ เราให้ฟังเบิ่งกันนะ อ่าเนาะครับเนาะมาบอกเพิ่นฟังเบิ่ง คือพักกันมาหาเพิ่นจังใดมัน เดือดร้อนหยังเถอะเด้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพอท้องแลคนเดิม ที่เว้าฟัง ครับไม่ใช่แปง ไม่ใช่แปง ยัง เจ้าอยู่ลางเด้อ เออเออคอยไหวคอยขออยู่ลางก็ได้ไม่ต้องเลย เจ้าจับดีๆได้ล่ะครับครับครับ อืมเดี๋ยวครับเด้อให้ไม่ใช่แปงเราอยู่ลางอืม นะท่านผู้ชมทรงกิจทรงอย่างมาขอ โชคขอลาภพร้อมพอท้องแลวันที่สิบหก ธันวาสองห้าหกห้าครับท่านมา มาบอกมากล่าวเพิ่น เออปู่ตาบ้านดอนดู เพิ่นมาเที่ยวใดเพิ่นใจดีใจงามเพิ่นให้โชคให้ลาภ คนบ่มี อันที่กินเนาะครับเนาะ จากมันช่วยเหลือตัว ให้กวดหนีดีกวดใส่ผู้ใดมาน้ำมูนี่ดีบ่ดีมามาหาเพิ่นบ่ได้นะครับ ต้องคนดีนะครับ มามากราบมาไหว้พร้อม พอทองแหล่คนเดิมนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อศาลปู่ตา เออในป่าแห่งนี้ศาลปู่ตาบ้านดอนดูก็ได้เนาะอืมศาลปู่ตาบ้านดอนดูมือนี้พอต้องแลคนเดิม กับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับเด้อมา ส่วนกันมาขอโชคขอลาภกับปู่ตา นี่แหละครับวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้า เออผมพากันเดือดร้อนทำมาหากินลำบาก หาเศร้ากินคำหาคำกินเศร้านะครับเนาะผู้ตกการตกงานพอท้องแลก็ไปส่วนเพิ่นมา เออมาต้องการความซอยเหลือจากปู่ตาบ้านดอนดูนะครับเด้อ ขอเป็นเลขเซียมซี่กับเลขทูบนะครับวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้า พอท้องแลก็สิมาขอโชคขอลาภจากปู่ให้ปู่ประทานให้เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งและสองตัว เอาไปให้ผู้เพิ่นลำบากลำบนผู้เพิ่นส่งผ่านจากช่องทองแลคนเดิม เอาไปให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้าทั่วตากันเนาะครับ ปู่ ผมหวังว่าปู่สิจัด เลขสามตัว และสองตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้า พอต้องแลหวังว่าปูสิประทานเลขท้ายสามตัวให้นะครับเนาะเนาะสามตัวสองตัวเด้อปูเด้อ สิบหกธันวาคมสองห้าห้าเท่านั้นนะครับสาธุ บัดที่นี่ก็เสียปูหยิบเลขถูกไผ่นะครับ เออมาขอแค่สองอย่างที่ผมก้าวไปขอเลขเซียมซี่กับเลขถูกอ่ะปู มาหยิบเลขถูกให้พอท้องแลคนเดิมครับท่านผู้ชมครับเชิญครับท่านหยิบมาเดียวนะครับนะ อืม เบิ่งดีๆกับเบิ่งดีๆจะมีอะไร รู้สึกว่ามันออกสองอัน ให้ละอันหนึ่ง คืออันเดียวขึ้นพอท้องแลตาไล่ สองออกสองอันครับเพิ่นหยิบให้สองอัน เพิ่นว่าบ่เพิ่นว่าบ่งวดที่แล้วก็บ่ได้มา มางวดนี้ให้ไปเลย หยิบสองอันไปโลด ถือสองอันนั่นละพอเพิ่นว่าอ่ะจุดครับเพิ่นให้จังใดก็คือจังสั้น เนาะครับเนาะพอท้องแลกับฝืนบ่ได้คือ ปูให้ก็คือ ก็ต้องตามใจครับอืมให้สองอันก็จุดสองอัน นะครับเนาะ อืมผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้เพิ่น เออ ให้กวดนี้ดีกวดไส้ <coughs> เพิ่น โอ้ยเพิ่น ใจดีต่อปู่ตานี่ พอต้องแลนับถือย่างคักมาหาประจำมีโนนมีนี่ไม่ อืม ถวายนะครับเนาะ นี่ละเอาหยิบให้สองอันพอต้องแลก็สิจุดให้สองอัน ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ได้โชคได้ลาภโอ้ยล่มครับท่านผู้ชม จุดเทียนจุดธูปยากเพราะว่ามันล่มเพราะว่าหนาหนาวในป่านี่ มีแต่ต้นไม้ก็สิล่มต้นเนาะ
พอทำไม ยืนดีๆนะ
ครับครับครับโอ้ยมีแปลงเล่า
ขาเจ้าคือสั้นเถอะนะ
เอาก็สิสั้นธรรมดาตัวเนาะ
อย่าสั้นเมีย ระดับพอต้องแลคนเดิมนะ
ข่อยเป็นคนย่าน ย่านอันใดสูงสูง
คือสูงที่สั้นน่ะมันได้ หกเจ็ดขันหนึ่ง
บ่มันก็บ่สูงดอกความหมายส่วนสิเว้าฟังว่า ความสูงนี่ข่อยย่านอืมเป็นจุดอ่อนของข่อยเลยล่ะเลี้ยวลงมานี่ใจวิววิวคือยังเฮาสิตีลังกาลงมาเนี่ยไม่ใช่แปงเจ้าเป็นคือข่อยบ่
บ่บ่
ยืนสูงๆขึ้นไปสูงๆแล้วเลี้ยวลงมาใจวิววิวไหมไม่ใช่แปง
ข่อยว่าเป็นดอกข่อย
เนี่ยแล้วเจ้าเด็กหน่อย อ่ะครับเบิ้ง จุดเลขธูป เห็นกับกับกันเลยเพิ่นหยิบให้สองอันเนาะครับเนาะ เพิ่นหยิบให้สองอันก็จุดทั้งสองอัน มื้อนี้ เอาซ้ำนี่พ่อขอมื้อนี้เมตะเคียนบ่ต้องไปซอง ผมสิมาขอเลขธูปกับเลขเซียมซี่พ่อ กับซองรอๆแลๆขอเราแค่แลในนี่จบข่าวเนาะ อ่ะบัดที่นี่เป็นหน้าที่ของปูคือเก่าครับเซียมซีครับปู อ่ะผมขอเขย่าเซียมซี ให้ปูหยิบมาให้จัก สามไม้แต่ว่าหยิบเทละไม้เด้อปูนะ หยิบเทละไม้นะครับเพราะต้องแลคนเดิมถึงเขย่าเซียมซี เนาะ อ่ะนี่หลังงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้า เชิญครับท่าน หมายแรกครับ แน่งแน่ง บูตาหยิบเลขเซียมซี่ให้ไม่แรกวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้า เก้าครับ เก้าเป็นตัวแทนปูตาเลยเพิ่นก็ ผู้เฒ่าเก้าเนาะ <coughs> อ่ะเก้า อ่ะขอหมายที่สองครับปูตา ก็จะเก้าแล้วครับนะ เชิญครับท่านหมายที่สอง อ่ะเป็นยิบให้แล้วครับ ไม้ที่สอง เออปู่ตาบ้านลำโกนหยิบให้ ศูนย์ครับท่านผู้ชม ไม้ที่สองได้ศูนย์ ไม้แรกได้เก้านะครับเนาะร่วมกันเก้าศูนย์นะครับเนาะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นนะครับ เนาะอืมให้มันเป็นแนวทาง มา อ่ะขอไม้ที่สามครับท่านไม่ตัดสินเป็นเลขไทยแล้วก็ที่หนึ่ง ร่วมกันเป็นเก้าศูนย์หรอเอาต่อจากเก้าศูนย์นะครับนะ เดี๋ยวครับท่านไม้ที่สาม แน่งแน่งแน่ง ไม้ที่สามปูตาบาดดนดูยิบให้แล้วครับ สองครับ เก้าศูนย์สองร่วมกัน เลขไทยรางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกธันวาคมสอง สองห้าหกห้า ปูสารปูตา บ้านลำโกนพอยีไปแล้วครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น เนาะไป มาที่นี่กะ ขอลองแค่แหละจักหน่อยจักวายจะเข้าวกะซ้ำเลข เบิดไม่ทูบซ้ำเลขถูกไม่เบิดเนาะอ่ะ อ่ะขอลองแค่แหละท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม ส่องให้เบิ่งเป็นแนวทาง จักหน่อยนะครับเนาะ นี่แปง มา เบิ่งกันนะมาเบิ่งซอยกันกันนะจ้าจ้าจ้า เจ้าอย่าไป บันไดซ้ำนี่ อืม เป็นยังนี่ อืม อย่าไปไปนะ เอา ขึ้นมาได้ไหม เจ้าเห็นเป็นหยังนั่นอยู่ในถ้วยนั่นเห็นบ่ อยู่ในถ้วยนั่นติมันถ้วยให้มัน ผ่านแล้วนะ มันก็นะ อ้าวท่านผู้ชมเห็นหยัง เอาก็นะพอต้องแล ยิบมาเบิ่งดีๆตัวน้องพ่อใหญ่นี่แม่ อันนี้ใบตองตัวนี้ เบิ่ง ขออนุญาตปู
หยิบมาจั่งสิตัว ส่องให้เพิ่นเบิ่งดีๆ
ครับครับครับ
เอา
เอาละครับเด้อท่านผู้ชมเบิ่งเอา อันนี้ละคอนอแคแลคืออืม ให้เบิ่งเป็นแนวทาง เห็นจังใดก็ยังสั้น มีแปง เห็นบ่อันอยู่ในพานนี่สีว่าเจ้าหยิบมาบ่กัน
เห็นเห็น อยู่ได้ก็สิท่วงให้เบิ่ง มาพอจังเลยเตาปูนอยู่ดินี่
แม่นอยู่ข่อยก็ว่าเตาปูนอยู่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สาม อืม สามหนึ่งเจ็ดสิบ่ นี่มันสามเจ็ดเจ็ดถึงมันสองเจ็ดเจ็ด อืม ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อเป็นแนวทางค่ะ หนูก็เห็นยังสั้นละ
นะครับเบิ่งเอา นี่แปลงเราเห็นจังไดแล้วก็จะนั่นละเราท่วงไป มันสิคือหมู่เจ้าเห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นคือมีแปลงบ่ เอาพ่อไปเบิ่งหม่องไม้บัดนี้ เอาไปเบิ่งหม่องไม้นะครับเด้อ ครับ ปูเพิ่น เด้อครับเด้อนี่ตัวล่างปูเพิ่น ปูตาบ้านดนดูครับผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภ เข้าทุกงวดแม่นประจำครับว่าถ้าพอทองแลมานี่คือได้โลดนะครับคือเพิ่นให้เลย นะครับเนาะเพิ่นให้โชคให้ลาภอ่อนพอทองแลมา ผู้ชมเห็นเป็นจังไดกับผมยื่นกล้องไป เห็นจังไดกับไปเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น เดี๋ยวจักน้อยก็มาเบิ่งเลขธูป เห็นไหมครับ นี่แปงบ่เห็นสิเจ้า
เห็นอยู่บ่ต้องแลเรียกเก็ดนี่โอ้ เรียกเก็ดหลายเนาะ
จักแล้ว
เห็นอยู่เห็นสองเก็ด อืม ห้าสองหนึ่งพอนะ
เอาให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อสำหรับตัวเลขอ่ะมาเบิ่งหมองไม้บัดนี้ เบิ่งหมองไม้กันนะ นี่หยังบ่ อืม ผู้ชมเบิ่งก่อนนะครับเด้อ เป็นแนวทางเท่านั้นมึงจานมีว่าจานปู
เบิ่งกันนะว่าทั้งเลย จานยุทธนาเจ้าจานดอกไม้ไหม
นี่บ่
จ้า เบิ่งเลยนะนะ อ่า นี่เกิดก็แล้วก็เกิดขึ้นได้นะท่านผู้ชม
เจ้าว่าเป็นหยัง
อืมสามศูนย์หก แล้วแต่เฮาสิหมุนเบิ่งเนี่ยบ่ต้องแล หมุนไม่ก็นะ อืม สามศูนย์หกสามศูนย์ยังก็โอ้ย ให้เพิ่นเบิ่งเอานำล่ะท่านผู้ชมเบิ่งให้ไปเบิ่งเป็นแนวทางนะจ้า
นะครับเด้อเบิ่งเอาอยู่จานนี่ มีหยังบ่ อืม เห็นจังใดก็คือจังสั้น นะครับเนาะ อืม ให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น ไปปัดที่นี่ โอ้ไปใส่อีกแล้วบัด อันนี้ผ่านมีบ่นี่ ผ่านนี่บ่ ผ่านมีบ่
ผ่านก็มีพอต้องแล มีอยู่เลขสอง
อ่ะท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อ่ะบ่มีไปที่นี่
นี่บ่ต้องแลอยู่นี่เสืออยู่นี่
เลขเจ็ดใหญ่ตัวนี้เมียมีแปง อ่า เลข
โอ้ไม่ต้องแล ตัวนี้น้อยนั่นไหม จะว่าเป็นหยัง น้อยๆลากๆไหม
อืมซีเอาซีเจ็ดนี่เพราะว่าซีมันอยู่ปลายๆนิดหน่อยอันนี้พอต้องแลเห็นจะเห็นไปหยังไม่ใช่แปง
ก็เห็นคือเจ้าแล้วสีตัวน้อยแต่ว่าเก็ดตัวใหญ่เนาะเอ้าก็แล้วแต่เพิ่นสิเบิ่ง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
มีแปงเลขทูบไม่เบิดเราไปเจ้าเบิ้งให้ข่อยนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่นะมามาแต่ก็พอดีละ
ครับครับครับเดี๋ยวไปเบิ้งเลขทูบครับเพิ่นเอื้อนหรอนี่แปงอ้ามา ไปเบิ้งเลขทูบจากวางจากข้าวแล้วก็ศิลาท่านผู้ชมกับเนาะครับเนาะไป แดงแดงแดง เลขทูบเพิ่นหยิบให้สองอันเด้อครับเด้อ ปูตาเพิ่นหยิบให้สองอันปูตาบ้านดอนดูหยิบเลขทูบให้สองอันวันที่ สิบหกธันวาสองห้าหกห้า อันซ้ายมือก็ห้าสองศูนย์ ซ้ายมือห้าสองศูนย์ขวามือเจ็ดแปดเก้า อือคือเลขจึงนี้เป็นสีเนาะเบิดท่านผู้ชม เราเป็นหยังจังบ่แม่นงวดนั้นเราเป็นหยังจังบ่แม่นงวด เอ้ย เป็นหยังจังบ่เป็นงวดอัน หนึ่งสองหนึ่งโอ้เออหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้า โอ้ยข่อยเสียดายเด้อ้าวอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับ
เฮ้ยตรงเนี้ย สุดยอดวะ โอ้ยสมมติเป็นงวดอัน นั่นเนาะ
งวดใดล่ะ
งวดนั่นละงวดมันออกอัน หนึ่งสองหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าได้ไหม ไปตรงไหน
อ๋อครับอ่ะอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้ออันนี้มันเป็น เอ่ออีกอันนึงก็เจ็ดแปดเก้าอีกอันนึงก็ห้าสองศูนย์สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือระวังกันนะครับ อ่าเลขธูปปู่ตาเพิ่นให้แล้วแล้วก็เลขเซียมซี่เพิ่นให้เก้า ศูนย์สองมั้งนี่ครับนะ เอาอันนี้คืออะไรครับสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นอ่ะพ่อบ่าดิ พอต้องแลกับศิลาท่านผู้ชมกลับกับไม่ใช่แปง เนาะ
จ้า
ไปเฮา ล่าเพิ่นอ่ะในเบิ้งในแรงได้แง่ได้ได้เบิ้งได้แล่ได้แง่งกันแล้วครับ เออเพิ่นให้แล้วล่ะครับเลขเซียมซี่เก้าศูนย์สอง เลขทูบ ห้าสองศูนย์กับ เจ็ดแปดเก้านะครับนะอ่ะอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นนะครับเด้อพอแล้วพอต้องแลกับศิลากลับ ขอเพิ่นสองอย่างพอ เลขเซียมซี่กับเลขทูบเอาแขนๆนะครับเนาะหมู่นี้พอต้องแลคนเดิม เออลาท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมเนี่ย วันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าห้าขอให้ท่านผู้ชมของพอทองแล เอฟ ซี พอทองแลทั่วโลกถูกเลข ท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือได้รางวัลใหญ่ทั่วหน้าทั่วตากันนะครับเด้อ เออสำหรับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้านี่ขอให้ท่านผู้ชม เฮงๆรวยๆอย่าเก็บอย่าจนโรคภัยไข้เก็บบ่มีพอต้องแลอวยพรให้มีโชคมีลาภตลอดปี อย่าเก็บอย่าจนนะครับเนาะติดตามช่องพอต้องแลคนเดิมไปตลอด นะครับเดี๋ยวท่านที่มีโชคมีลาภถึงรางวัลใหญ่ก็เป็นไปได้สำหรับมื้อนี้ โชคดีทุกท่าน ทองแหลคนเดิม จากศาล ปู่ตาบ้านเอ่อลำโกนนะครับเนาะพ่อจบข่าว อืม ไม่ใช่ แปลงเฮาไปกลับจ้าจ้าจ้าไปครับ โชคดีทุกท่าน